ไม่
ของไทยรัฐไง
ก็ไม่เป็นไรก็เอียงๆแล้วฟังกันไป
เรา จะไม่ลอกของไทยรัฐ
เราจะไม่ลอกเลยนะฮะ
เพราะเรา เดี๋ยวไปดูนะคะ พร้อมนะ
อ๋อ
พี่ธวัฒน์เรื่องบล็อกโดนช่องบล็อกหนังยังไงคะพี่
<laughs> อย่าเรียกว่าบล็อกสิครับ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องอีกเอาเป็นว่า ทางช่องแจ้งทาง M Picture มาว่าสกู๊ปและ Material ที่จะต้องเข้าสู่ระบบการ PR
ค่ะ
เพราะมันเป็นแพ็คของ M Picture M Picture เขาจะมี agreement กับที่นี่ว่าถ้าเราให้ เซ็นสัญญาผลประโยชน์ยังไงแล้วเราจะได้อะไรบ้างซื้อเป็นแพ็คใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราต้องได้แล้วเราก็เตรียมทุกอย่างฮะเรียบร้อยถาม
อืม
PR ได้เลยว่าจะต้องตัดรายการความยาวเท่าไหร่มีรายการพิเศษด้วยนะ
เออ
มีหลังผู้ประกาศด้วยนะแล้วมีสกู๊ปมีแฟลชมีทุกสิ่งทุกอย่างม็อกอะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่าก็ทำเตรียมแล้วก็ทางเอ็มก็เซอร์ไพรส์นิดๆบอกว่าพอดีทางนู้นบอกว่ายังไม่ต้องส่งอะไรมาจนกว่าทางบอร์ดจะอนุมัติ
อืม
ให้ทำงานอันนี้
แสดงว่าก็เป็นการผิดสัญญาสิคะพี่
นะฮะ ผมก็ยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะแบบนี้มันธรรมชาติของที่นั่นหรือเปล่าก็เลยต้องไปลงลึกทางด้านเงื่อนไข
อืม
แล้วก็ไปถามเพื่อนที่ ทำหนังมาก่อนว่าเข้าไป PR ที่นี่อยู่แล้วถ้า M Picture ต้องเข้าที่นี่มันเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วก็ไปแอบถามคนในช่องมาอีกที่เกี่ยวข้องนะฮะเอาให้มันชัดเลยเพราะผมเวลาทำงานผมจะจัดการเรื่องอะไรผมต้องมี reference ไม่ฉะนั้นผมจะแย่เพราะว่าผมจะไม่พูดอะไรโดยที่ผมไม่รู้ ก็ได้ทราบมาว่าทุกคนก็ไม่ได้มีเงื่อนไขนี้
อืม
แล้วก็ไม่มีบอร์ดคำว่าบอร์ดคืออะไรอะถ้าคำว่าบอร์ดหมายถึงว่าเป็นบอร์ดบริษัท บอร์ดคณะไม่มีครับวาระพวกนี้ไม่เคยมีปรากฏเพราะมันไม่จำเป็นนี่คือลูกค้า นะฮะนี่คือลูกค้านะครับเราไม่ได้ไปทำอะไรนี่คือรายรับของสถานี นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นบอร์ดที่คิดกันเอง
ค่ะ
อาจจะมีอย่างเช่นผมอยากจะแกล้งคุณเนี่ยผมไม่อยากให้ใส่เสื้อมีดอกมาเลยพี่เต้ยมาเป็นบอร์ดผมหน่อยแล้วอันนี้ก็มาเป็นบอร์ดผมนิดนึง อยากให้คนแต่งตัวแบบไหนโอเคไม่เอาสีนี้ไม่เอาสีนี้อ่ะบอร์ดไม่อนุมัตินะครับอย่างนี้วันนี้ต้องกลับไปเปลี่ยนละ ก็ได้ครับ อันนี้คือบอร์ดไหมผมก็ไม่รู้อาจจะนะแต่ว่า คนที่ใหญ่ที่สุดในบอร์ดก็คนคนนั้นแหละครับ
อืม
นะฮะเอาง่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เราก็รู้ละเราก็รอเหตุผลเราอย่าเรียกว่าบล็อกเขาอาจจะต้องใช้เวลาพิจารณาเราฉาย16ก็อาจจะพิจารณา16ก็ได้
เรามี deadline ของเราไหมคะว่าถ้าเกิดเขายังไม่ทำอะไรชัดเจนเราจะทำยังไงกับเขา
ก็นี่ฮะที่เราทำคือเราบอกว่าเมื่อไหร่จะ บอร์ดจะอนุมัติครับ
อืมรออยู่
เราก็ถามเราก็รออยู่ฮะไม่เป็นไรครับอยากให้ทุกคนที่ทราบข่าวไปให้กำลังใจรักข้ามคานนะฮะพระเอกก็อยู่ในช่องนะฮะแล้วก็เราก็หวังว่าเราจะช่วยพัฒนาบุคลากร นะครับแล้วก็ช่วยพัฒนาการท่องเที่ยวส่งเสริมคนให้มีชีวิตชีวาแล้วก็ส่งเสริมให้การท่องเที่ยวตั้งแต่เชียงคานยันถึงน่านเนี่ยกลับมามีชีวิตหลังโควิดแต่ถ้า ผมไม่อยากใช้คำว่าช่องอ่ะ
อืม
แต่ถ้าผู้บริหารของช่อง เอาช่องมาอ้าง และเหมือนไม่มีใจให้กับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังโควิดไม่ช่วยประเทศไม่ช่วยการท่องเที่ยวไม่ช่วยคนตั้งแต่เส้นทางจากเชียงคานยันน่านให้กลับมามีชีวิต มันก็จะมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีแต่ไม่ใช่ว่าหมายความว่าช่องไม่ดีนะ เพราะคนผู้บริหารท่านนี้จะยืนพิงคำว่าช่องเสมอ
อืม
นะฮะเดี๋ยวคนอื่นก็จะเข้าใจได้ผมก็จะบอกทุกท่านที่ดูอยู่ว่าอย่าไปโทษช่องมันเป็นเพียงการตัดสินใจของบุคลากร นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปแก้เรื่องบุคลากรก็ต้องฝากทางช่องด้วยไม่ว่าช่องจะทำให้หรือไม่ทำให้ผมก็ไม่รู้จะไปเอาอะไรครับเพราะว่าช่อง7เป็นช่องที่ดีอยู่แล้วอันนี้พูดตรงๆเลยพูดเต็มปากเต็มคำเลย ทุกวันนี้ผมยังติดต่อเพื่อนฝูงผมเยอะซึ่งเป็นคนที่ตั้งใจและดีมากนะฮะและยังมีความสุขแต่ว่าเขาก็ต้องต่อสู้กับ มันไม่ได้เกิดกับผมคนเดียวครับ
อืมพี่ณวัฒน์คะ
อืม มันสร้างความเสียหายกับให้พี่ณวัฒน์แค่ไหนอะคะกับสิ่งที่
ผมเสียหายผมไม่ค่อยกลัวครับ
มัน อืม
ผมรู้สึกว่าผมได้เข้าใจ คน คนหนึ่งมากขึ้น
อืม
จากการที่เข้าใจแล้วก็ยังเข้าใจไปอีก มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆว่าโอ้เป็นอย่างนี้นี่เองเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคถ้าเกิดใครเห็นผมเป็นตัวอย่าง นะครับหลายๆคนดาราหลายคนก็มา inbox บอกว่าดีใจจังที่พี่ณวัฒน์พูดแบบนี้ทำให้หลายๆคนกล้าลุกขึ้นยืนบ้าง
อืม
เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครเป็นนักธุรกิจใครจะทำหนังทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะคุณก็ดูให้ดีว่าคุณจะไปอยู่กับใครสนับสนุนกับใครแล้วก็ต่างจังหวัดมันคือลมหายใจของประเทศถ้าเกิดผู้บริหารจากช่องนี้ไม่สนับสนุน ต่อไปเราก็ไม่ต้องดูช่องนี้เนาะ ก็แค่นั้นเองครับเพราะว่าผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะฮะก็แค่นั้นเองครับก็คืออ้าวไม่ให้ใจมาก็ไม่ต้องทำไป
อืม
ก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไรอันนี้ผมก็จะแบบ รู้สึกว่าเสียดายไหมไม่ได้เสียดาย ประโยชน์เสียผลประโยชน์ไหมไม่เสียผลประโยชน์นะแต่รู้จักคนมากขึ้นก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักด้วยนะครับ
อืม
พี่ณวัฒน์ว่าจุดอะไรที่มันทำให้เขาไม่พอใจในตัวเราอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่
การที่เป็นคนไม่รู้ และ มาจัดการบางเรื่อง และการจัดการเนี่ยเป็นการจัดการต่อหน้าคนเยอะๆแล้วมันไม่ใช่
อืม ซึ่งเรามองว่าไม่ให้เกียรติเป็นการไม่ให้เกียรติอย่างนี้ไหมคะพี่
หมายถึงเขามองหรือเรามอง
เขา
เขามองเราว่าเอ๊ะทำไมเราถึงได้ไปแบบผิดใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็ในสิ่งที่เขาพูดมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
เนี่ยใส่เสื้อลายดอกมาถ้าเกิดสมมติคุณบอกว่าเนี่ยใส่เสื้อดำสีเดียวสนิท โหดำเลยฮะถ้าอย่างนี้ก็อาจจะถูกใจแต่ผมไม่ใช่ครับดูดีๆสิครับมันมีดอกเยอะมากเลย
อืม อืม
อืม
เขาบอกนั่นแหละแต่ดอกมันก็ดำดูแล้วดำทั้งตัว ก็จะไปอีกอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อืม
มันเป็นอย่างเงี้ยครับ
มันก็คือมันก็เริ่มแบบนี้มาเรื่อย
ผมว่าเขาไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมแล้วคนที่แอบหัวเราะไม่ใช่ผมคนงงกับเขาคนเดียวนะฮะพนักงานทุกคนก็งงนะฮะ
อืม
พนักงานทุกคนผมมั่นใจเลยพนักงานหมู่มากเนี่ยอยู่เพราะไม่อยากตกงาน
ๆอืม
เพื่อนผมก็บอกอย่างนี้ครับ อยากมีเงินเดือน ก็เลยไม่กล้า
อืม
เลยเป็นแผลกดทับกันทั้งหมดนะฮะ ผมว่านะ นับจากนี้มีแต่วันดีกว่า มันเป็นอะไรที่เราเปิดศักราชกันใหม่เนาะคนดูทางบ้านทุกคนอ่ะก็ดูแบบรายการบันเทิงดูละครดูประกวดดูอะไรที่เขาแชร์กันเขาให้เกียรติกันเขาแบ่งปันความคิด ที่นี่ผมเพิ่งรู้นะว่าละครทุกเรื่อง ไม่ว่าคุณจะใหญ่แค่ไหนมาจากไหนไม่คุณจะเป็นนางเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วทุกเรื่องต้องออดิชั่นห้องนี้คือห้องออดิชั่น
อืมค่ะพี่ณวัฒน์คะ
ห้องนี้เพราะแต่ว่าที่นั่น ฉันไม่ใช่ออดิชั่น
อืมค่ะแบบเรากลัวมีปัญหากับ
ฉันจิ้ม
ออดิชั่นนะ
ออดิ
นักแสดงของพี่ณวัฒน์อะอยู่ที่นั่นเยอะกลัวที่จะแบบเฮ้ย
ไม่กลัวครับ
อืม
จะสมควร
เพราะว่า เราไม่ได้ เราการที่เรากลัวคนแล้วเราต้องก้มให้คน
อย่างตัวน้อง
แล้วไม่มีเหตุและไม่มีผล เราไม่เคยเกิดขึ้นกับความรู้สึกของผมครับเราไม่เคยกลัวผมไม่กลัวครับ
ๆน้องๆล่ะคะพี่
จะกลัวทำไมเมื่อมีผมเป็นผู้นำไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะว่าที่ไหนคุณมีคุณค่าที่ไหนก็รับคุณอย่าไปกลัวนะฮะปล่อยให้สิ่งที่ไม่มีคุณค่าอยู่กันไป นะฮะก็มีไม่เป็นไรฮะตอนนี้มาเจอพี่ธงชัยประสงค์สันติก็ happy
อืม
ลูกๆพี่ธงก็คิดถึงพี่ธงพี่ธงก็คิดถึงลูกๆเยอะ
อืม
นะฮะก็คิดถึงกันอะไรเงี้ยก็หลายๆคนนะครับก็หลายคนก็วิกฤตคือโอกาสอะใหม่ดาวิกา นะฮะ ทุกคนอะมันก็เยอะไปหมดอะไม่อยากจะพูดนะเพราะมันทุกคนมันก็ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกอย่างเงี้ย ใบไม้ที่ปลิดปลิว นะฮะนี่คือวิกฤตถ้าเขาอยู่แบบนั้นเขาก็จะไม่ได้อะไรเขาก็ต้องเป็นวิ่งไปวิ่งมา เหมือนเดิมครับวิกฤตคือโอกาสทุกคนเนี่ยวิกฤตคือโอกาสเพราะฉะนั้นมาพิสูจน์โอกาสว่าคุณคือใครมีความสามารถแค่ไหนอย่าปล่อยให้ ความกดทับของคนบางคนปิดโอกาสของคุณชั่วชีวิตเพราะโอกาสของคุณมีเพียงแค่แป๊บเดียวถ้าคุณขึ้นแล้วขึ้นเลยถ้าคุณถูกบัง คุณก็จะหายไปเลยตลอดชีวิตคิดให้ดีและตอนนี้ก็อยากเชิญทุกท่านมาดูช่องวันกันนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตรงจริตมิสแกรนด์มากนะฮะเนี่ยรายการแรกที่อยากไปออกคือเทยเที่ยวไทยฮะ ตรงจริตมากแล้วก็เอาจริงๆเดี๋ยวนี้อย่าให้ใครว่านะว่าดูละครแล้วเชย นะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยตอนนี้เป็นคนทันสมัยคนไทยอ่ะอย่าให้ใครเขามาว่าว่าอุ้ยทำไมดูละครช่องนี้มันเหมือนเชยอย่าดูนะมาดูช่องวันทันสมัยกว่าเยอะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ต่อขออีกนิดนึงค่ะพี่ณวัฒน์ค่ะรักข้ามคาน ตรงกระแสกับการท่องเที่ยวหลังโควิดไหมคะรักข้ามคาน
ก็จริงๆหนังเรื่องนี้คือขายการท่องเที่ยวเลยแหละโดยตรงถึงแม้ว่ากระทรวงนะฮะจะไม่ได้ให้บัตเจ็ตมาเลยไม่เป็นไรครับเรายินดีเพราะตอนนี้รัฐบาลเราก็ต้องใช้เงินทั้งหมดไปกับการดูแลโควิดอยู่แล้วนะฮะก็อยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจหนังไม่มีแย่งสามีนะฮะไม่มีแย่งภรรยาและไม่มีแย่งสมบัติไม่มีการเข้าใจผิดอะไรมากมายนะฮะเป็นหนังที่ทำให้ทุกคนนั้นรอบคอบในการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็ จงพูดกันมากขึ้นอย่าเพียงแค่สั่งหรือฟังคนอื่นเท่านั้นจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้นและวิวสวยๆในเรื่องนี้แบบสวยมากๆสวยอย่างชนิดที่เราบางอันเนี่ยเฮ้ยมีด้วยเหรอคล้ายๆฟูจีมีด้วยเหรอแบบที่แบบคล้ายๆแบบเหมือนเยอรมันในป่าสนอะไรอย่างเงี้ยสวยมากเพราะว่าความสวยเหล่านี้ถูกเจียระไนผ่านการถ่ายทำนะฮะด้วยต้องบอกตรงๆเดี๋ยวคุณไปเที่ยวอ้าวแล้วอย่างในหนังมันไม่เห็นมีเปล่า
มีไหมเออ
เราใช้โดรนบ้างเฮลิคอปเตอร์กันบ้างกว่าที่เราจะเห็น bird eye view สวยๆแล้วเราต้องอาศัย speed บ้างอะไรบ้างนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันคือสถานที่จริงแต่ในบรรยากาศเทคนิคนิดหน่อยแล้วก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้เรารู้สึก feel มากขึ้นก็อยากให้ไปชมกันครับ
แล้วมีโปรเจกต์แบบตามย้อนรอยภาพยนตร์รักข้ามคานไปเที่ยวกับมิสแกรนด์จังหวัดนั้นจังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
โอ้ย อยากทำมากเลยแต่ตอนนี้ติดโควิดเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็ยังมีโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องต่อไปขอให้เรื่องนี้ผ่านไปก่อนนะอย่าลืมมาเล่นด้วยนะ
โอ้ยเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะคุณณวัฒน์
<laughs> อย่าลืมมาเล่นด้วย
เดี๋ยวอีกคำถามสุดท้ายคำถามอะไรที่สื่อทุกคนไม่เคยถามแต่ว่าอยากจะบอกบ้างคะเป็นคำถามที่ไม่เคยมีใครถามเลยชนะก็ไม่รู้จะถามอะไรแต่อยากให้คุณณวัฒน์อยากจะบอกอะไรบ้าง
ถามว่า
Exclusive เชิญเลยค่ะ
ก็เอาจริงๆนะครับ
ระบายได้เลยค่ะ
เอาจริงๆเวทีมิสแกรนด์เนี่ยอยากให้ผู้หญิงทุกคนที่คิดว่า ฉันมีความสามารถมีอนาคตเป็นที่พึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอยากให้คุณมีมงกุฎหรอกอยากให้คุณมีอาชีพแล้วก็สิ่งที่จะต้องต่อสู้ทุกวันนี้ สิ่งหนึ่งที่เรายังเอาชนะไม่ได้ก็คือเราต้องการมิสแกรนด์เป็นนางเอกแต่แผลกดทับมานานเหลือเกิน7ปีถึง8ปีแล้วนะขออนุญาตปลดปล่อยแล้วกันนี่คือสิ่งที่อยากได้และหวังว่าเราจะมาเติมเต็มที่นี่นับจากนี้มีแต่วัน
นั่นหมายความว่าในอนาคตอันใกล้เราอาจจะได้เห็นมิสแกรนด์ที่ขึ้นแท่นเป็นนางเอกถูกต้องไหมคะ เป็นโจทย์เป็น challenge ไหมคะอย่างนี้
ก็มั่นใจอะครับว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าดูจากรูปร่างหน้าตา ในจำนวนที่เรามีประมาณ20คน นะฮะมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ทุกคนนะฮะแล้วก็ความสามารถมันก็ไม่ได้ ง่อยเปี้ยเสียขาทุกคน แล้วก็เพียงแค่ขาดอะไรรู้ไหมฮะ ขาดคำว่าโอกาส แต่โอกาสจะมาจากใครล่ะ โอกาสจะมาจากคนที่ มีความเป็น professional และยุติธรรมเท่านั้น นะฮะนั่นแหละที่เรารอคอยครับนี่คือความรู้สึกจริงๆถ้าวันหนึ่งวันใดเนี่ย เรามีนางเอกแล้วเราปั้นได้สำเร็จอันนั้นแหละครับก็คือเป็นอีกหนึ่งรางวัลพิเศษของมิสแกรนด์ที่เดินทางมานานแสนนาน ครับผม